เคียมมาเช็ดมือหน่อยไหม
เครื่องปรุงมาก
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้ผัดกุ้งพ่อแม่พี่น้องกินกับข้าวเจ้าได้มื้อนี้นะ
อ่ะกินข้าวสวยกินข้าวสวย
มามามาเข้ามา
ตักตักเสนอเจ้ากันสบายดีสวัสดีพี่น้อง
ลงมือเด้อ
มามากินข้าวนำกันมื้อนี้นะผัดกุ้งหัวกุ้งมากุ้งมันเนาะซื้อมาแล้วก็ผัดกินนะอันนี้เค้กกับข้าวเจ้าข้าวสวยนี่ล่ะเอาในใส่ในกะมันมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อมื้อนี้บ่มีแนวกินหยังหลายกินผัดกุ้งถ้วยหนึ่งบ่กินใหญ่เด้อก็พอละแซ่บแล้วบ่แซ่บบ่ฮู้แซ่บอยู่กุ้งมันเนาะมันมันเนาะตื่นแต่นอนพี่น้องนอนลุกแต่นอนบ่ว่าตื่นแต่นอนผัดกุ้งนี่บ่ได้ใส่หยังได้พี่น้องผัดตัวกุ้งโดยเฉพาะบ่มักใส่ผักผักกาดก็มีพอมันบ่ใส่
มาว่ะพาเดี๋ยวว่าสิไปตึกเบ็ดมาเป็นยักเบ็ดยักหยังแล้วฝนมันตกลงมาก็เลยบ่ได้ไป
มีฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน
เศร้าเลยนะ
อากาศดีๆมื้อนี้พี่น้องหนาวเบิ่งกุ้งพี่น้องตัวบักใหญ่มามามาแซ่บๆนำกันกุ้งใหญ่ดีมีมันเต็มหัวเลย
ผัดบ่มีหัวนี่แซ่บเนาะ
มันมีมันนะ
อืม
ขออนุญาตยับเอาคือใส่มือนะพี่น้อง
อืมกับน้ำมันมัน
มันเต็มหัวขน่อยกินโตหนึ่งสองโตพวกขน่อยก็อิ่มนะกุ้งนะ เมียนอนผัวก็เฮ็ดกินนี่ตื่นมาก็ได้กินโลดอะบ่อยากนอนแฮง
มาตรการก็อยากนอนแห้งก็นอนเมียนอนผัวเป็นผู้เฮ็ดกิน ตั้งใจว่าจะไปตึกเบ็ด
สองเทื่อนะ
<laughs> มาผัดผลโยนลงมา
มันหนาวพี่น้องไปไสบ่ได้ฝนตกทั้งมื้อทั้งคืนน่ะก็หนาว อากาศนั่นบ่ได้คือเก่า มันร้อนมาหลายหลายอาทิตย์แต่มันมาโยนลงบัดเดียวนะป๊าดโตร้อนจะหายไปไสหมดอยากนอนมันร้อนได้มื้อนั้นเปิดแอร์ค่าแอร์ก็คือสิแพงอยู่ดอกค่าไฟนะร้อนสองสามอาทิตย์มาพี่น้องร้อนอีหลีว่า
ออกนอกก็เป็นอายทั่วๆ
เจ็ดแปดสิบเป็นร้อย
อืม
พอเช้าร้อนก็เป็นฝนตก
เครื่องปลูกก็จะแม่นมันงามเนาะเขียวมือมือขึ้น
พริกมะเขือก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วพี่น้องใบใบเฮ็ดใบสะพายกับพี่น้องก่อนปัดมันใหญ่จะอ่อนมะเขือเผากับบักต้นบักใหญ่นะ
หน่วยต้นเอาไว้เอาแนวมัน
โอ้ยเชื่อก็ได้ปัดปานไปปงกระดา
เอาไว้หน่วยหนึ่งก็พอแล้ว
ไปสิไปปลูกเบิดหน่วยหนึ่งก็ได้
อืม
เมื่อเฮาก็สองสองปั่น
มักซีดมันหลายเนาะ
มาเฮ็ดป่นแซ่บเลย
อืม
คางคกก็ถือมะเขือคางคกน่ะ
อืม
เห็นอยู่หน่วยหนึ่งจะเอาไปได้อยู่
ตัวนึงเป็นหน่วยยาวๆเนาะ
อ๋ออันนั้นคือของอเมริกา
อืม
อ่า
แม่นบ่
โฮมดิโปมะเขือยาว
อืม
คือลองเบิ่งมันเป็นมะเขือยาวเขือแดบ่เขือมันคือมะเขือแดบ่ขออนุญาตเอามือลงนะพี่น้อง
หน่วยขาวเด้มันเป็นหน่วยแหล่เด้
เดี๋ยวมันเป็นแนวเดียวกันนะเขือแดหน่วยใหญ่ๆเด้
อืมมันว่าแม่นเนาะ
กัดทั่วกุ้งพี่น้องมันมีอันน่ะ
อืม
เฮ้ย
อืมมันก็เสือเนาะ
เด็ดมันเหยาะเด้อ
<laughs> กลมง
ไปการก็ได้นอนชั่วโมงก็ได้มาแต่เว้นพี่น้องมาพากันมาหาเฮ็ดกินเฮ็ดกินเฮือนน้องถามมาเฮ็ดงานหยังบ่ต้องเว้าเด้อพี่น้องงานบ่ได้ขน้อยบ่กล้าบอกงานน่ะมันบ่ถาวรเดี๋ยวนี้งานมันบ่คือเก่าได้น้อยชั่วโมงมาก็บ่พอเวียวดอกพี่น้อง
อ่ะที่มันเปลี่ยน
งานกันแม่นงานคือเดี๋ยวนี้แต่เป็นบ่ได้หยังบ่ได้เฮือนบ่ได้รถหรอกเนาะ
อืม
ก็แม่นงานคือแบบนี้คือแต่ก่อนนั่นน่ะ
งานสโลกแม่พี่น้องปีนี้จะมันเป็นหยัง
สองปีแล้วเด้ปีกายหาปีนี้มันเป็นแบบนี้ยังเขาว่าอยากยกพุ่นติเขาว่าอยากยกอยากปิดโรงงานบ่จัก
เอาอยู่บ่
ยังบ่ทันเบิดกินโลด
อืม
ยังบ่ได้เบิดจะเอาจั่งใดล่ะ
ไปบวกมันพอ
ตู้นี่กินบาบาบาเบิดดันตั้งได้ตัวเนาะ
เบิดหลายตัวแล้ว
ตัวที่สองพี่น้องเพิ่นมาจังที่สิบล่ะ ตัวที่สองซื่อๆนี่ กุ้งอันนี้มันเป็นคือ เนื้อแน่นๆเนาะ
อืม บ่ได้เฮ็ด ข้าวมันมันกุ้งเนาะ เอามาแล้วจิ้มเอาแต่น้ำมันมันนั่นน่ะ
โอ้มันก็มีน้ำมันกุ้งต่างหาก
คือเราเห็นคลิปมัน เอฟ ซี ไทยเฮ็ด
ใช้ไม่ลาผล เดี๋ยวแต่ข้าวมันไก่
แต่ว่าใช้เวลาโดน
ข้าวมันไก่ใช่ กินนี่ก็ยังสิบ่เบิดเอาอีกจังได๋ ตักน้ำมาโหยเขา
ดอกแคจะมันเป็นดอกปีเนี่ยเนาะ ล้มกองป้านดินอยู่
ตัวที่สาม ผัวนี่กินไปสิบละ ขน้อยกินตัวที่สามค่ะ พอดีอิ่ม กุ้งนี่สิบ่มักปานใดกุ้งปูนี่ บ่แม่นอาหารดัก อาหารสอบ
กุ้งเป็นปูมันเป็นของกินลิ้นเนาะ กินหมดแล้วเข้า กินกับข้าวเจ้าโอเคอยู่ กับข้าวเหนียวนี่ว่าไปกันใหญ่เลย
เป็น F เอฟ ซี กินคือแบบคักแท้ อันนี้พะบ่มัก <coughs> อาหารแปลกเพิ่น เห็นพวกพี่น้องเขากินเนี่ย เขาก็มักแต่กุ้งนะ เอามาย่างเอามาต้มเอามาเฮ็ดนั่นตำซั่วตำมั่วตำข้าวปุ้น ใส่กุ้งสดโอ้ย
ย่างบ่มักหรอกมันแข็ง
เขามักบอกเพื่อนเขาผู้เขามักเฮาน่ะบ่มัก ของกินเด่นอันนี้นะมันของกินกับข้าว อิ่มข้าวอิ่มน้ำยังเนาะ เผ็ด
นั่นเท่าไหร่สิบสาม
พอละ อ่า กินกระแซบอยู่พี่น้องครับบ่ค่อยบ่ค่อยชอบปานใด กุ้งบ่ปูนะ หอยบ่
ขั้นปอกเปลือกเขาเนี่ย
เบิดหอยนี่ย่างหอยนี่มีแต่หอยเชสเตอร์หน่วยใหญ่ๆมักอยู่ เอามาจี้ หอยคอแลมบ่หอยอัน
ถ้าเขาอยู่ฟลอริดาเนาะไปงมมาก้อยเนาะคักหอยคอแลมเนาะ หน่วยใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้อง
หอยคอแลมหอยอัน แมงภู่
อืม
หอยมักเพิ่นมักอันนี้จนเอาไปเก็บแล้วก็จับหอยแมงภู่นี่ไปเก็บละ อยู่วอชิงตัน เขาจะปลูกขาย อเมริกาได้ คู่หนึ่งสิบดอล ผู้ทาสีนี่น่ะ บ่แม่นไปไปรับจ้างเขาหรอกไปไปเล่นนำพี่น้อง ไปเล่นนำพี่น้องเนาะ
กินเงินเท่าเนาะไปหายามเราเนาะ
เอามาอยู่ออริเกิลน่ะเด้
ไปกับป้ามีบ่
ปะมีแล้วมีเฮือนดังดังอยู่ฝั่งน่ะ เฮือนนำปลูกเอาเอง ผัวปะมีแล้วปลูกเอง
เอาเอา
ล้างมือก่อนมันอันนั้น เพื่อนก็จะกับพวกเอาเองนะอยู่หัน
โอ้ยอิ่มพ่อแม่พี่น้องเลย
ไม่อยู่ในกลางบ้านก็จะเองปลูก ไม่ก็ไม่แบบอัน คือไม่สะอาดใบกรุงนี่นะ
ว่า
เออมันเป็นแบบนี้ละไม้นะเป็นใบคือใบสะอาดใบกรุงนี่แหละ เดือยเอาเองปลูกเอา เฮ็ดเอาเองเฮือนก็เจาะกระสางเอาเอง อยู่วอชิงตัน บ่แม่นวอชิงตันนั่น state บ่แม่นวอชิงตันดีซีเลยพี่น้อง วอชิงตัน state ไอ้ว่าเจีย
พอละ อย่า
พอแล้วอย่ากินหลาย เอ็ม ซี ให้เป็นห่วง นะพี่น้องในพ่อละอันนี้อิ่มละ กินน้อยหนึ่งกับพ่ออันนี้บ่กินหลายเขาบวงหนึ่ง โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคนพี่น้องกินกุ้งกะเบิด แซ่บพอดี ผัดกุ้งใส่ บัวระพานำใส่น้ำ เพิ่นเอาใส่บัวระพาจนเปื่อยเพิ่นกินบ่ได้ อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคนพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกคนน่ะก็อยู่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่อย่าลืมกดกระดิ่ง ขอให้โชคให้มานอนหลับฝันดี อ่า